พ่อน้องไม้ <laughs> เออมาแต่สอนปลากับลูกเพิ่น <laughs> ใช่ใช่น้องเทนะเดี๋ยวมาสอนกับผู้น้อยๆน้ำมาท่วมหัวบ่ <laughs> มาแต่สอนปลาพี่น้องโอ้ไปทางนั้นเนาะบ่อยากมาทานหมู่นะนี่อายบ่อายน้องจ้อยบ่นี่เออห้วยเยืองพุ่นบ่จ้ะน้องจ้อยโค้งพุ่นเลยเราเห็นเนาะว่าอยู่ตอนเราไปเช้านี่ก็คือบ่เห็นเนาะตอนไปนะเออกราบสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะเบิดสมองสบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชายใจกันร้อยพี่น้องเอ้ยอีกคือเก่าคือเดิมเนาะเพียงเนาะเพิ่มเติมก็อยู่กับน้องๆกับทีมงานสร้างคือเก่าพี่น้องเนาะอยู่ทางบ้านทางเฮือนของน้องไม้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าจังใดก็มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเอ้ยทางเฮาอ่าถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะให้ เอฟ ซี เบิ่งนำกันสู่คู่สู่คนนั่นแหละกับน้องๆในตอนตอนนี้ก็อ่าเฮ็ดเทือนน้องจ้อยเนาะซุมสร้างเพิ่นนะเดียวไปก็คือได้นะพี่น้องเอ้ยบัดนี้คือแน่ลมพี่น้องเอ้ยทั้งลมทั้งหนาวเนาะเดี๋ยวไปบัดนี้ก็คือคือแน่จักหน่อยจังใดก็มาเบิ่งมาชมกันพี่น้องอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะอ่าพี่น้องมีแต่อ่าสร้างซุมผู้ใหญ่หั่นแหละพี่น้องเอ้ยน้องๆเพิ่นก็คือว่าเฮ็ดเครื่องมือมื้อนี้เนาะมีแต่น้องจ้อยกับน้องน้ำที่เฮ็ดอ่านำกันเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดโตนะผสมปูนก็ยันบ่เบิดว่าหยุด
มีคนที่ได้ได้ได้
อืม
เอ้ยแดดชนนะผิวแตกนะแดดยันคนขี้ลากมายันคนขโมยกับทางรีบเข้านี่แตกเลย
มันยังมันยังคือสิอัดฮอดอัดขึ้นฮอดวงกบปูนน่ะมาแล้วยังสิทาสีวงกบต่างหากได้
เนี่ย
อ่ะ
หลายไปหนึ่ง
อ่ะ
อะไรปานนะขอให้มันเชื่อมนี่ก่อน
อ่ะตัวอันตัววงกบน่ะบ่ได้บ่ต้องเอาปูนขึ้น
นี่บอก
แม่น
อัน
ขึ้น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 ก็ได้ขึ้นมันเต็มเลยขึ้นมันจะมือ
ขึ้นขึ้นแล้วจะแบบนี้แล้วก็จะปาดมันแห้งแล้วปั้นปั้นแล้วก็ขีดเอาเด้อเราจะปาดเอานี่เออแล้วก็ขีดปาดเอาขึ้นมากันช่วยกันก่อนเดี๋ยวปาดก่อน
ไม่ใช้สร้างอุด โอ้ปุ๊ชายกับบ่ได้นั่นพี่ควรมีเวียกให้เจ้าเฮ็ดมาพี่ มาพี่กับน้องน้ำพี่มา มาส่วนดินชายนี่ไว้ต้มดินชายไว้ เอามาเสียมจกเสียมชวนพี่ พี่ มัน ต้มดินชายไว้ ว่ายุดทางนั้น มันบุเพิ่นดอกบายมัน อ่าน้องๆมาได้กลับเข้ามาเฮ็ด มีแต่นั่น อ่าให้เพิ่นต้มดินไว้ จักหน่อยเพิ่นโบกเพิ่นยังลมพัดไปคู่มือคู่มือแล้วมันสีนั่นเด้ อ่าต้มขึ้นไว้เพิ่นยังสิโบก อ่าบันไดอยู่ ต้มโพมให้มันเป็นกอง โพมขึ้น แพงได้สำนี่ก็สี่ห้าแสนเพิ่นได้เพิ่นขายให้เฮา เฮาเฮ็ดบ่เป็น กวดขึ้นไว้ หมู่ไปใช้เบิดคือบ่เห็นไผมารอบบ่าย ฮะ ไปบุญบ่
โดย
เออ กวดตอมเขา น้องเทไปสอนกับพ่อติ
โดย
เมื่อคืนนี่ก็ไป จักโมงเพิ่นมาก็ฮอดคืน
คืนนี้ประมาณเจ็ดโมง
โอ้ ไปสอนวังเจ้าไปพุ่นบ่
โดย
ไกลเติบเนาะ
โดย
มาเด้อบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
ยัง
ตอนแรงพุ่นได้มากะติ
โดย
โอ้ อืมต้อมไว้เดี๋ยวบัดเพิ่นโบกบันไดจังหน่อยมันสิบ่พอคือชิดมานี่ก็เราก็สิสั่งให้โบกเลยตั้งบันไดเด่นเจ้าได้มานอนนำน้องไม้เด้อบัดเพื่อนแล้วนี่เด้อ
โดย
อ่ามานอนอยู่พี่แล้วพอดีแหละเป็นหมู่กันน้องจ้อยแน่น้องดาวแน่ชุมลุงช้างก็นอนอยู่เฮือนลูกเพิ่นมาอยู่พี่เด้อจะว่าน้องอุดบ่จักสิมานอนเป็นหมู่น้องจ้อยเจ้าสิมาบ่น้องอุด <laughs> ถามเพิ่นก่อนติถามน้องจ้อยก่อนเนาะน้องจ้อยสิให้มาบ่ <laughs> ฮะ <laughs> น้องจ้อยน้องอุดมีเรื่องอยากเว้านำลวนฮะแล้วว่าเราอยากมานอนนำเจ้าหั่นเจ้าไม่มาว่าเจ้าจะเอาผู้สาวมานอนนำเราบ่ <laughs> มาคืนเทือนใหม่นี่จะเอาเอาน้องให้น้องอุดมานอนนำอยู่บ่เราอะว่าเจ้าญาติผี <laughs> ผีกับคนย่านตัวไรกว่ากันผีกับคนย่านตัวไรกว่ากัน
ยาวขึ้นมา
ผีมันบ่ได้ย้านดอก เราเปิดเพลงใจฮูมื้อนั้นได้ยินก็เปิดเพลงแล้วก็หลับเลย
<laughs> ย่านคนเนี่ยย่านกลัวบ่เห็นบ่เขาปล้นเขาจี้เอารถเอาลางเนาะผีมันบ่ได้เห็นหยังอย่างนั้นมันก็สั่นพ้นไม้ใช่ชื่อเนาะ <laughs> หมู่ไปใช้เบิดทีมงานวัยรุ่นดอกบาย
เข้าไปท่องนำไปบุญ
ไปบุญ
โดย
บุญบ้านใด
บ้านนากิง
บุญบ้านนาเกง
โดย
เมื่อเฮือนน้องเคยเพิ่นบ่
โดย
เฮือนมาชงบ่
โดย
บุญยังอัน
บุญกองข้าว
บุญของเขา
โดย
โอ้จากโมงน้องดาวเพิ่นมาแต่กดมันแต่ละมื้อ
แต่ละมื้อนะห้าโมงหกโมงพู้นแหละมาวานนี้ก็
นี่ โอ้แสดงว่าเรากลสองมื้อแล้วเนาะ
โดย
กลวานนี้กับกลมื้อนี้แกมาเด้อไปยักมื้อนี้เนาะ
ไปแก้นี่เพิ่นโทรเอ่ยมา
ไปแกมา
แก้มันน่ะมะ
โอ
ได้ยินเพิ่นโทรเอ่ยเพิ่นมื้อวานนี้ค่ำค่ำ
้ อืม
โทรยืมรถ
มื้อเช้านี่เราเอาไปขายดิ
โดย วานนี้เพิ่นก็
เมื่อคืนนี้เจ้าก็นอนอยู่หันบ่กับน้องดาว
นอนอยู่หั้นได้เมื่อคืนนี้
อืมเอื้อยเพิ่นคือยังบ่ได้เห็นมาเลยผู้น่ะคือว่าเมื่อสี่มื้อตอนผู้
มาแล้วได้มามื้อวาน มื้อเก่าเราเว้าว่าผีหลอกเราน่ะ มาเอาเครื่อง
เอื้อยเพิ่นนะ มาเอาเครื่อง
โดย
เมื่อแล้วบัด
โดย
บ่มาเลย
บ่มาเลย มาเอาเครื่องกับอู่ <laughs>
<laughs> เออมาเอาเครื่องเอาอูลูกหั่นบ่
โดย
โอ้อืมอืมอืม อ้าว ชุมเจ้าเพิ่นมาเพิ่นหาบ่ได้นอน มาเอาเครื่อง
มาตอนเช้า
มาตอนเช้า
โดย
อ๋อ มาตอนเช้ามาเอาอู้ไปซื้อ
โดย
เออ <laughs> แท้ดอกยามนี่มันบ่เปลืองบันไดคำคือยามฝนนี่ มันไหลไปน้ำน้ำในเบิดได้ซำเห็นบ่เฮือนแม่จรสั่งทรายมาสั่งมาสั่งมาได้เลย เป็นเท่าไรเฮ็ดเฮือน ถือว่าเฮ็ดเฮือนน้องจ้อยนี่ถือว่าบ่ได้เปลืองบันไดได้ทราย เอาใส่ไปนะ
สามรถบ่แม่น
แม่นทรายสามโดด ทำนั่นก็มื้ออื่นนี่ก็
ใช่สามนี่ชอบ
<laughs> อีกมื้ออื่นนี่ก็อยากแล้วแล้วอยากพออยู่ประจักคำว่าสามหมื่น
โดย
อ่าทรายนะเนาะ
น่าจะพออยู่
อ่า
บ่ได้เปลืองเช้านี้ก็สี่ชอบ
น่าสิพออยู่ดอก
ผ้าละชอบ
อืม พาอะไรสอบบอกอันผสมเช้านี่
โดย
มื้ออื่นก็สองสอบเนาะ
โดยมันบ่ได้หนาคืออยู่ในเด้
สม อืม สมอีกสองสอบ นี่ก็น่าสิพอ พออยู่ดอกหากแต่ว่าสั่งมาเผื่อไว้อ่าสิสั่งมาป้าไว้แหละ เดือก็เฮาไว้อ่าเรื่องเฮ็ดห้องน้ำห้องหยังนี่แหละ สั่งเข้ามาแล้วก็ เฮ็ดบันได บันไดก็ เอาเต็มห้องได้บ่น้องจ้อย บันไดนะสิเอาใหญ่เต็มห้องได้บ่ ใหญ่คำเอานั่นก็เอาใหญ่เต็มห้องเลย ก็มื้ออื่นเดี๋ยวมื้ออื่นจะคุยกับลุงแก้วไหม
โดย เนี่ยคือ
ถ้าสิมาอยู่รอกบ่แดงเนาะ
เรามาตอนแลง
ตอนแดงเนาะ
โดย แล้วขึ้นบ่ได้ขึ้น
ขึ้นเต็มห้องรถบัดเฮาหามหันหามนี่ขึ้นเฮือนมันก็มันย่างยังขึ้นมันก็สบาย นี่ก็คำโบกอ่าบันไดเรือก็ ยังจะได้เห็นห้องน้ำคือกันนะเฮือนห้องน้ำก็ตรงนี้ยังบ่ได้มีห้องน้ำ มีแต่ท่อมันกับเสาชื่ออยู่ในพุ่นเนาะ มีแต่ท่อกับเสาชื่อ แล้วแต่สุชิตเพิ่นสิอ่าดำเนิน การไปแบบไรพี่น้องเอ้ย ทางเบิ่งเนาะเพิ่นก็ยังบ่ได้มา อ่าเด้อลมพัดเย็นวีวี อาบอยู่บ่น้ำมาแดงนี่ช่างอุด ฮะ จังน้อยก็อาบเลย โตนเลยเนาะ น้องจ้อยบ่ได้อาบจักน้องจ้อยบ่ เจ้าเห็นน้าอาบอยู่บ่ <laughs> อืม อ่าพอได้บัดนี้ พอ บ่ได้จัง
เจ้าลิ้นตลอดมันปิวไปได้มันเห
นั่นนี่ นะ มัน มันแห้งได้บัดนี้ฮ้อนก็บ่ใช้น้ำก็ได้นี่เนาะ
โดย
แห้งได้กองนี่อ๋อลมมาดีพี่น้อง
ไปไปได้ลมไป
มันลมเลย ต้มไว้ อ่ายังแต่ ไดน้ำเพิ่นยังบ่มีไดน้ำคือหมู่เนาะ ทางเรือนของน้องไม้ ป้าลมมาดีพี่น้องเอ้ย อืม ถ้าเพิ่นเอามาก็คำฮ้อนคำฮ้อนมื้ออื่นก็เอาตัวนี้เห็นเบิดก่อนเด้อน้องจ้อยเด้อ
โดย
มันอยู่นอกแต่มื้ออื่นน่าจะถอกบางไหมถ้าเพิ่นมาต้นแรงนี่แหละ น้องจ้อยก็สิน่าจะเข้าไปถอกอยู่พี่ มันจังบ่น่ะ
อะไรกว่า
เจ้อยก็สิถอกลงหมุงนี้เลย มันเดือกันมันเดืออยู่นี่บัด
เฮ็ดแบบนี้สิงามบ่เฮ็ด
ฮะ ไหน
เฮ็ดข้างใน
จะมาขึ้นพี่บ่ซะ
อันนี้ก็ยังได้ <laughs> ยังได้เฮ็ดช่องเฮ็ดเฮ็ด
<laughs> ขึ้นพี่ก็ได้สิเป็นหยัง ขึ้นพี่ เอาขึ้นสิเลย ทางพุ่นก็สมมุติเฮาอ่าแต่สมมุติว่าเฮาเกาะลงไปทางพุ่นก็มันก็ กว้าง เป็นพื้นที่กว้าง แล้วแต่เจ้า ขึ้นพี่ก็งามคือกันเอาขึ้นทางตรง ทางตรงเลย สามขั้น
ช่างกระโดด ช่างกระโดดทำเรียกได้ไหม
อ๋อ อ่าเพิ่นแล้วเบิดก่อนก็ได้ นี่ ตอน
ไหน
เพิ่นแล้วเบิดแล้วไปหาแท้
เนี่ย
นี่เลย
ไปล้างบ่
โดย
ล้างแล้วมันบ่ได้มีหยัง
ไป
ไปล้างไว้ อ่ะ
อ่ะ
เก็บล้างไว้ ตัวใดเพิ่นบ่ได้ใช้แล้วเราล้างรถ
ลงมาหน้ามันลงไปเลย อ๋อเอาเสียแล้วก็ นี่เวลาเราให้นะ หนึ่งเขาอะไร
นี่แต่งเนาะพี่น้อง มันจะแต่งตัวนี้
งัดลูกนะ หนึ่งเขาให้ เออนี่นะเออให้เบิ่มนะ ให้เอ้ยให้เออ อันนี้ให้เขา ก่อน ลูก ลอยแล้วลอยตากไม่มี นี่คือช้างลาว
เออบาทนี่ก่อนนี่
นี่
จับ จับ ตัวนี้บริโภค
เปิดน้ำไว้เพิ่น เปิดเปิดน้ำไว้นะบัดเพิ่นบัด บัดจุมเจ้าล่างตัวนั้นยังสิล่างอยู่เพิ่นเฮ็ดยังบ่ได้นะ เปิดใช้กระชามไว้ อ่า อ่ะรถชายมาเลย เอาลง พี่แล้วบาท ลงนี่รถได้บาท
มาเลยเนาะ
แม่น เอาลงพี่บ่วะ มันเข้าบ่ได้พี่เนาะ เอาลงนี่แหละเนาะ ลงมง
มองแม่นะฮะ
เอาออกอยู่ฟองน้องวุฒิ เอาลงนี่แหละ ทำเดือกันให้มันเต็ม
น้ำเอาน้ำใส่กระชามเลยเนี่ย
เดือกันให้มันอยู่นี่ แต่ว่าเราต้องเอาใส่ตัวนั้นให้มันเบิดก่อน
โดย
อย่างนั้นนะ โอเคมาลงพี่ เอารถนี้ออกน้องจ้อยเราถีบนี่น้องจ้อย
ว่าเอาแล้วว่านี่เนาะ
แม่ ของเฮาของเฮา แม่ เฮ้เฮ้ลงมึงนี่บอกมันลุบนี่แม่ ถ้ามันเดือกันมันอยู่ตรงนี่เลยมันต่ำ
เฮ็ดตลอดได้จ่อย
โอเค ฮะ อ่า เดือกันมันอยู่นี่ได้บัด อืม เออ เออ อ่ะเอาพี่น้องเนาะ เลยเลย อ่ะ ใส่มา พอน้ำมันก็ยังคำว่าเฮาสินั่นก็น่าสิน่าสิพออยู่ดอกเพราะว่าน้ำมันยังอันนั้น
แตก
พี่น้องเนาะ เอา อ่าหัดเป็นปั่นมันให้มันแห้งมันถือกับแสงแดด คักแล้วอะ
คือนะจ๊ะลูกจำเกียนก็มาพูดคือสร้างพูดก็คือ
บางทีอะไรที่สั่ง โอ้ยชาวแม่นเหรอ เอามาเกียงเหลี่ยม แล้วแล้วเขาเขาแห้งที่นอนแล้วเขา สมมติได้เลย
อืม โอเคเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้องเลยเพราะว่าทางเวียง เขามาอัปเดตหรือว่าถ่ายอ่ะ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะเบิ่งนำกัน อ่าสั่งทรายมา สั่งทรายมา จังไดพี่น้องเอ้ย ปั่นอยู่มัน มันยังบ่แห้งมันปั่นนะมันอยากมันอยากแตกแบบไม่ดำถือลม มันอย่างเงี้ยเฮาสิเฮ็ดอ่าฟ้าวบ่ได้ในการโบกเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าว่า เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งมาชมก็ อย่าลืมเนาะเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องไปเบิ่งโฆษณาให้บ่เวียงแต่จน จนจบเนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอบมุขขอบใจหลายๆคลิปนี้ก็ลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ